สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิป รื้อให้รู้นะครับรื้อเพื่อการเรียนรู้นะรื้อเพื่อการศึกษาสำหรับกบยางนะครับฝีมือคนไทยนะครับเหยื่อยอดฮิตนะครับในการตกปลาช่อนปลาชะโดนั่นเองนะครับฝีมือคนไทยทั้งนั้นเลยนะสุดยอดทั้งนั้นสุดยอดฝีมืออยู่ในประเทศไทย วันนี้นะครับอยู่กันกับเจ้าเม่นยางแคระนะครับจากค่าย BALL LURE นั่นเองนะครับหรือว่าน้าบอลนั่นเองนะครับ ใครที่เป็นสาวกของค่าย BALL LURE หรือน้าบอลเนี่ยก็จะได้ดู YouTube กันทุกวันอยู่แล้วดูคลิปกันทุกวันอยู่แล้วน้าบอลลงผลงานให้ดูทุกวันอยู่แล้วอ่ะนะครับก็ตัวนี้น้าหนวดซื้อมาเองนะแต่ว่าน้าหนวดโฆษณาให้นะครับใครที่อยากซื้อก็ลองติดต่อได้นะครับ Facebook นะครับ Classic Ball นะครับแล้วก็ Line นะครับ Classic Ball 17 นะครับ YouTube ก็ Ball Fishing Thailand นะครับเบอร์โทรนะครับ087นะครับ559 3806นั่นเองนะครับอ่ะก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่าที่น้าหนวดเอามารีวิวช้าเพราะว่าร้านขายอุปกรณ์ตกปลาแถวบ้านน้าหนวดเนี่ยไม่มีขายนะร้าน King Fisher เนี่ยไม่ King Fisher 3เนี่ยไม่ได้เอามาขายนะครับก็มีอยู่วันหนึ่งไปเดินตลาดมินบุรีนะครับไปเจอร้านขายอุปกรณ์ตกปลาก็เลยจัดมาเลยนะครับเห็นมีอยู่นะครับตัวนี้นะ เป็นรูปร่างเจ้าเม่นนะแต่ถ้าไม่บอกว่าเป็นเม่นยางแค่น้าหนวดก็มองว่ามันเป็นหนูนะมันเป็นหนูอะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่น้าหนวดเห็นนะ <coughs> ต้องบอกเลยว่า มันแปลกตาโดยที่ว่าสีสันของมันเนี่ยคือ มันใช้น้ำยางสีกับน้ำยางใสต้องบอกก่อนนะ มันเป็นกบยางหนังกลับนะครับเป็นกบยางหนังกลับที่ใช้น้ำยางแค่น้ำยางสีกับน้ำยางใสเท่านั้นไม่มีน้ำยางขาวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจะเห็นได้ว่าสีของมันดูนะครับมันเป็นเหลืองแบบโปร่งๆนะเหลืองแบบโปร่งๆสัมผัสแรกน้ำหนักดีนะครับตัวนี้เคลมไว้ว่า 3.7 เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก7กรัมถือว่าเป็นกบยางขนาดเล็กที่น้ำหนักดีเลยแหละนะครับสัมผัสได้นะครับสัมผัสได้ว่าน้ำหนักดีเลยแหละนะครับ แล้วก็ ลวดลายรายละเอียดบนตัวของเจ้าเม่นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเป็นกบยางหนังกลับนะครับมีตาสีแดงเท่านั้นเองแล้วก็เป็นลวดลายพื้นฐานนะครับของลายเม่นนะลายเม่นนะลายขนเม่นอะไรประมาณนั้นนะครับ ทางสรีระนะครับทางการสัมผัสนะครับเรื่องของการกันสวะน้าหนวดให้5หนวดเลยนะครับเพราะว่าตัวเบ็ดเนี่ยได้ เขาเรียกว่าการประกอบเข้ากับตัว body แนบกันมาเป็นอย่างดีเลยนะครับเนี่ยนะอ๋อนะบอลทำเหลี่ยมทำมุมไว้ให้ด้วยเหรอเดี๋ยวนะ มันเกิดจากเหลี่ยมมุมกระทำหรือว่าเกิดจากการกรีดอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เอาแล้วสิตรงนี้น่าสนใจนะครับ น่าจะเกิดจากตัวโมนนะครับตัวโมนนะครับนี่ดูนะครับเทคนิคดีมากเลยนะครับ ตัวโมนจะมีตำแหน่งของเกสรเบ็ดนะครับเพื่อให้ซ่อนเกสรเบ็ดพอดีเป๊ะเลยเนี่ยดูสินะตัวโมนนะครับตัวโมนจะมีตำแหน่งของตาเบ็ดฉะนั้นโมนตัวนี้ออกแบบมาจากสรีระของตาเบ็ดที่จะ ค่อนข้างเน้นเลยนะครับเน้นที่ว่าประกอบเข้ากับตัว body เสร็จปั๊บเนี่ยเกสรเบ็ดต้องหลบทันทีนะครับนี่นะใต้ท้องนะครับเขียนว่าบอลนะครับนะบอลนั่นเองนะครับ ดูลักษณะของเนื้อเนี่ยนุ่มนะครับเนื้อเนี่ยนุ่มนะ เป็นกบยางหนังกลับแล้วก็องศาเบ็ดเปิดได้ดีนะดูสินะครับองศาเบ็ดเปิดได้ดี ในส่วนอื่นๆนะครับรูปร่างหน้าตาก็อย่างที่เห็นนะครับมันเป็นเจ้าเม่นนะครับแต่ถ้าน้าหนวดไม่รู้มันเป็นเม่นน้าหนวดก็บอกมันคือหนูนะ <laughs> เอาเม่นก็เม่นนะครับว่ากันไปนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยจุดเจาะปากเนี่ย รู้สึกจะบางไปหน่อยนะครับรู้สึกจะบางไปหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดกันเรื่องของความสวยงามนะก็ เป็น โมนหนังกลับทั่วๆไปนะครับที่ไม่ได้เน้นลวดลายนะไม่ได้เน้นลวดลายต้องบอกก่อนว่าค่ายนี้เนี่ยเน้นการใช้งานนะครับไม่ได้เน้นโอ้โหความวิจิตรบรรจง หรือลวดลายที่ การแกะสลักยากหรืออะไรแบบนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นความสวยงามแบบพื้นฐานก็เอาไปอยู่ที่ประมาณ นะ4หนวดละกันนะครับก็ลวดลายแบบพื้นฐานนะครับตามสไตล์ของลักษณะที่บ่งบอกมานั่นเองนะครับก็เม่นก็เม่นนะว่าประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเทคนิคดีนะครับไม่ได้ใช้น้ำยางขาวเลยนะครับใช้น้ำยางสีกับน้ำยางใสอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปลื้อกันเลยนะครับการสวะบอกไปแล้วนะการสวะได้ดีเพราะว่า มีเทคนิคเรื่องของตัวโมนนะครับที่ วางตำแหน่งให้เกสรเบ็ดหลบเป็นอย่างดีนะครับอ่ะอันนี้ชุดห้องเครื่องวางไว้ก่อนนะครับ มาดูเรื่องของ body กันนะครับ body เนี่ย น้าหนวดวิเคราะห์ได้เลยตัวนี้วิเคราะห์จากการชุบนะครับแล้วก็ layer อาจจะมองค่อนข้างยากนิดนึงเพราะมันเป็นน้ำยางใสกับน้ำยาง สีแค่นั้นเองนะครับชุบสีเหลืองก็ไม่มั่นใจว่าน่าจะไม่น่าจะเกิน2รอบนะครับที่เหลือน่าจะเป็นชุบใส นะครับที่เหลือน่าจะเป็นชุบใส จึงทำให้สีเหลืองเนี่ยออกมาแบบโปร่งแสง ต้องบอกก่อนเหลืองแบบโปร่งแสงนะมันไม่ได้เหลืองแบบทึบแสง ไอ้ที่เราเห็นเหลืองทึบแสงเนี่ยเพราะว่ามันรองพื้นด้วยสีขาวอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเหลืองโปร่งแสงแบบนี้เขาเรียกว่า ไม่ได้รองพื้นเลยนะครับใส่น้ำยางใสแล้วให้เกิดสีเหลืองขึ้นมาเลยนะครับชุบสีเหลืองนั่นเอง ตรงปลายเนี่ยจุดเจาะปากเนี่ยนะครับน้ำหนวด น่าจะให้แค่4แต้มนะครับ4หนวดนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีความหนาอะไรเป็นพิเศษนะครับเป็นแค่จุดเจาะปากไอ้จุดเจาะปากนะไม่ได้มีความหนาอะไรเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะเป็นจุดอ่อนในอนาคตเนาะเพราะยิ่งถัดมาเนี่ยจากข้างล่างเนี่ยหนานิดนึงนะครับแต่ถัดขึ้นมาบนจมูกเนี่ย เป็นจุดบางเลยแหละนะครับเป็นจุดบางเลย มั่นใจว่าโมนตัวนี้ตรงปลายจมูกน่าจะแหลมเฟี้ยวเลยแหละนะครับเป็นจุดค่อนข้างบางเลยนะครับ อ่ะ นี่ก็คือตัวโมนนะครับอย่างที่บอกนะครับนี่เขามีการออกแบบโมนเดี๋ยวดูดิโน่นขอดูข้างในก่อน จริงๆด้วยการออกแบบโมนของเขาเนี่ยเป็นลักษณะของ มีบากไว้ตรงนี้นะครับมีบากไว้ตรงนี้เพื่อเวลาปลิ้นโมนกลับด้านมาเนี่ยนะครับแล้วประกอบกับชุดเบ็ดเนี่ยมันจะซ่อนพอดีนะครับซ่อนตาเบ็ดพอดีเป็นการออกแบบที่ค่อนข้าง ซีเรียสเรื่องของ การเอาเบ็ดมาประกอบกับตัวโมนนะครับเอ้ยโอ้โหพอมอง detail ของมันแล้วนะดู ลายเม่นก็สวยนะ มอง detail แล้วมันก็สวยดีนะครับ อ่ะโอเคตัวนี้นะอย่างที่บอกนะครับเรื่องของจุดเจาะปากนะครับอาจจะเป็นจุดพิจารณานิดนึงนะครับสำหรับสายโหดทั้งหลายที่วัดแรงๆหรืออะไรแบบนี้นะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็ฝากไปด้วยนะ สวยงามก็อยู่ในระดับพื้นฐานนะครับการกันสวะก็ทำได้ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับเพราะว่าตะกั่วพันไว้เยอะมากนะครับ เบ็ดตัวนี้เดี๋ยวน้าหนวดเช็คก่อนว่าเป็นเบ็ดเบอร์1หรือว่าเบอร์ 1O นะครับก็ข้อมูลไม่ได้หาข้อมูลมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็ซื้อมาแล้วก็มาแกะดูกันเลยนะครับว่ามันเป็น แบบไหนจังไส นะครับ ดูจาก ขนาดของความกว้างของตาเบ็ดนะครับตัวนี้ มันน่าจะเป็น 1O นะ มันน่าจะเป็น 1O แต่เป็นของBKK หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับพอดูขนาดความกว้างของตาเบ็ดเนี่ยนะครับเนี่ย นะมันคือ 1O นะครับ 1O ความกว้างของตาเบ็ดมันคือ 1O นะครับ 1O SNS หรือว่า 1O ของ BKK ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าดูจากตรงนี้ถ้า 1O BKK มันจะสั้นกว่านี้ตัวก้านนะครับแสดงว่าน่าจะเป็น 1O SNS นั่นแหละนะครับเพราะว่าอันนี้คือเบอร์1นะครับเบอร์1ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเนี่ยความกว้างของตาเบ็ดมันจะแคบกว่านิดนึงเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ขนาดกันแต่ถ้าเป็น 1O SNS มาเทียบกันเนี่ยนะครับความกว้างของตาเบ็ด2ตะขอเนี่ยมันจะเท่ากันฟันธงตัวนี้น่าจะเป็น 1O นะครับผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าน้าหนวดฟันธงจาก ตัว อุปกรณ์ที่น้าหนวดมีเท่านั้นเองนะครับอ่ะนี่เป็นชุดห้องเครื่องนะครับด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์6นะครับก็เหมาะกับขนาดของเจ้าเม่นแคะนั่นแหละนะครับแล้วก็ ต่อด้วย คล้องด้วยตัวเบ็ดนะครับแล้วก็ นี่มันเลอะอะไรวะ น้ำมันหรืออะไรวะมันเหมือนมีความมันเหมือนมี จระบีอะไรอยู่เนาะ แล้วก็คล้องด้วยตาเบ็ดแล้วก็มีเจ้า ลวดสลิงนะครับมีลวดสลิงลวดสแตนเลสอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ด้านท้ายเป็นลูกหมุนเบอร์ 6 เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อด้วย split ring นะครับ split ring ตัวนี้อาจจะเล็กกว่าปกติที่น้าหนวดใช้นิดนึงนะครับน่าจะเป็นเบอร์ 4 ไม่ก็ 4.5 นะครับแล้วก็ใบหลิวใบเดียวนะครับใบหลิวอันนี้น่าจะเป็นใบกลางนะครับเดี๋ยวน้าหนวดดูให้นะใช่ใบกลางป่ะหรือใบใหญ่ นะครับ อ๋อน้าบอลใช้ใบใหญ่นะครับ ที่น้าหนวดมีจะมีใบกลางกับใบใหญ่นะครับเดี๋ยวน้าหนวดหยิบใบใหญ่ให้ดู ใช้ใบใหญ่ใบเดียวนะครับสำหรับเจ้าเม่นแคะนะ ใช้ใบหลิวเดียวนะครับที่น้าบอลก็พยายามโฆษณาว่าลดอาการระแวงของปลานะครับ แล้วก็ตัวนี้ตีได้ไกลนะครับดูจากน้ำหนักเหยื่อเนี่ยน้ำหนักตัวนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวไปดูเรื่องของสรีระกันนิดนึงนะครับ เจ้าเม่นแคระตัวนี้นะครับสรีระของมันเนี่ยนะครับดูนิดนึง ก็อยู่ที่ 3.8 นะครับแต่ว่า3.7 นั่นคือ body ไอตัวโมนมันนะครับแต่พอชุบก็ประมาณอีก1มิลลิเมตรที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับความกว้างนะครับความกว้าง อยู่ที่ประมาณ ปุ๊บแป๊บนึงนะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1.8 นะครับ 1.8 เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ 1.8 เช่นกันนะครับก็นะน้าหนวดย้ำหลายทีแล้วเรื่องของ ขนาดที่น้าหนวดวัดไปให้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการออกแบบตัวกบเลยเพราะว่าให้มัน สมกับสรีระของ ตาเบ็ดด้วยนะครับเหมาะสมกับสรีระของตาเบ็ดมาดูเรื่องของน้ำหนักกันนะครับ body เนี่ยน้าหนวดว่าไม่ถึง2กรัมแน่นอนมันเบานะครับ นะ 1.84 นะครับ ส่วนตัวชุดห้องเครื่องเนี่ยน้าหนวดให้เลยนะครับมี5กรัมแน่ๆนะครับ5กรัมขึ้นไปแน่ๆนะครับ นี่ 5.2 นะครับ 5.2 รวมกับตัวนี้ 1.8 ก็เป็น 7 พอดีเลยนะครับเซตไว้ค่อนข้างมาตรฐานเลยนะครับนี่ตั้งแต่ หรือกบยางมาตัวนี้โอ้โหเฮ้ยน้ำหนักได้มาตรฐานใกล้เคียงมากๆเลยนะ เคมว่า7ก็7กรัมจริงๆด้วยนะครับอ่ะนะนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับชุดห้องเครื่องลืมบอกไปชุดห้องเครื่องนั้นหนวดก็นะก็ให้ไว้แค่4หนวดละกันนะครับด้วยองค์ประกอบต่างๆนะครับหรือว่า เขาเรียก option ฟังก์ชันโอเคใบเคาะถ้าไม่ให้หมายถึงว่าถ้าให้มาลูกค้าจะถอดออกก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันก็น้าหนวดก็ตีความตาม จินตนาการของน้าหนวดนะเรื่องของความคุ้มค่าต่อผู้บริโภคเพราะว่าด้วยราคาเนี่ย125 บาทก็ถือว่าไม่ได้ถูกนะครับสำหรับกบยางในบ้านเรานะครับแต่ว่า ต้องไปดูกันเรื่องของคุณภาพการใช้งานนะครับหรือว่าใครที่ชอบหรืออะไรแบบนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าน้าหนวดก็วิเคราะห์วิจารณ์ไปตาม แนวโน้มของความเป็นผู้บริโภคเท่านั้นเองนะครับ นะก็นี่ก็เป็นเจ้าเม่นแคระนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่เคยใช้แล้วนะลองคอมเมนต์กันนิดนึงว่า ประทับใจยังไงบ้างนะครับหรือว่ามีผลงานอะไรกับเจ้าเม่นแคระบ้างนะครับ น้าหนวดเองก็เป็น FC 1 คนนะของน้าบอลนะครับก็ดูคลิปทุกวันแหละนะครับคอมเมนต์บ้างไม่ได้คอมเมนต์บ้างแต่ชอบดูเพราะว่า คลิปของแกเนี่ยแกมีกล้องซูมไปนั้นในตำแหน่งที่แกตีไปด้วยนะหนวดชอบดูแบบนั้นก็ซูมแล้วเวลาลากเหยื่อมาเวลาปลามันกัด action มันโอ้โคตรมันเลยนะครับเอาวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับหรือว่าข้อมูลด้านไหนที่น้าหนวดถ่ายทอดผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยทั้งทาง YouTube Facebook TikTok นะใครที่มีคำถามอะไรหรือใครที่มีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับเจ้าเม่นแคระก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับเม่นแคระกับน้าหนวดบ๊ายบายปุ้นปุ้น